โอ้ยพี่น้องอันยายส้มสิมาเว้าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังเมื่อวานนี่เมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์เห็นบ่วันวาเลนไทน์บัดนี้ยายส้มกับครอบครัวกับอันพ่อใหญ่กับน้องแตงไทยน่ะพากันไปกินข้าวไปกินข้าวเที่ยงพอกินข้าวอิ่มแล้วอิ่มแล้วแล้วบัดนี้พากันไปย่างอัน อันไอเคียไอเคียสิไปซื้อพวกพวกเฟอร์นิเจอร์แหมเฟอร์นิเจอร์พวกที่นกที่นอนพวกตู้เตียงอีหยังก็ว่ากันไปบัดนี้พ่อใหญ่อยู่อีกโซนหนึ่งยายส้มกับน้องแตงไทยอยู่อีกโซนหนึ่งแม่กับลูกเกี่ยวแขนกันเกาะแขนกันกันนุงกันนิงกันอยู่แบบอยู่ในห้องอีกโซนหนึ่งเบิ่งสิเบิ่งเตียงนอนเบิ่งหยังสินะบัดนี้มียายอ้วนๆยายหนึ่งโพโลมาจะใส่บูนี่ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเบิ่งสิแบบสินะยายส้มกับลูกก็อยู่อยู่อีกหนึ่งนี้นะเพิ่นก็ว่าขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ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 เห็นไหมเออบ่มีมารยาทอุบาทอันเอากล้องมาซูมหน้าลูกเขาแหม่เอากล้องนั่นแหม่มาซูมหน้าจักว่าถ่ายรูปหรือว่าจะเฮ็ดคลิปวิดีโออัน บ่ขออนุญาตก่อนดิมาโจโลมาขอขอขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะว่านี่แหม่คันสิถ่ายรูปเฮาอีหลีน่ะก็ต้องเข้ามาเพราะว่าลูกเฮาอ่ะบ่มักเข้ากล้องบ่มักให้คนอื่นบ่ฮู้จักที่บ่ฮู้จักน่ะมาถ่ายรูป เออบ่มีมารยาทอีหลีเด้ อีหลีเด้คันสิถ่ายรูปกับเฮาจังซี้ ก็เข้ามาเว้ากับเฮาติล่ะเข้ามา say hello เออสวัสดีค่ะยายอันหนูเป็นแฟนคลับยายนะหนูอ่าชอบยายมากเลยอีหยังก็ว่าไปหนูอยากขอถ่ายรูปกับยายได้ไหมก็ว่าจังซี่ติล่ะแม่นบ่ล่ะมันมีมารยาทบ่มีการศึกษาอยู่ดีๆโจะโลมาแบบแต่เฮาตกใจเลยเฮาตกใจอีหยังว่ามาจากไสว่าอีห่านี่แม่บอกขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเอากล้องมาจ่อหน้าลูกเฮาเอากล้องมาจ่อหน้าเฮาแหมบัดนี้น้องแตงไทยเป็นคนบ่มักเข้ากล้องบ่มักให้คนอื่นมาถ่ายรูปไงมันเพิ่นเป็นเพิ่นอยู่ต่างประเทศโดนเพิ่นเป็นเด็กน้อยคือกันแบบคล้ายๆแบบว่านิสัยแบบพวกฝรั่งไปแล้วบ่อยากให้ผู้ใดมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตจังซี่น่ะเพราะว่ามันบ่ค่อยออกโซเชียลไงบ่เห็นบ่ค่อยออกกล้องกับแม่เด้บาดทีนี้น้องแท้ก็ฟ้าวพาออกจากแม่ย่างไปหม้องอื่น อืมย่างไปหม้องอื่นมานี่อันก็ยังเอากล้องมาอันอันใส่หน้าลูกเขานี่อันนี้ลูกสาวเหรอคะลูกสาวเหรอคะลูกสาวเหรอคะว่าได้ไหมก็เลยว่าจ้าลูกสาวก็เลยว่าจังซี่ลูกสาวเฮาแบบว่าเฮาบอกแบบบ่ยิ้มเลยเด้เฮาบ่พอใจไงแต่เฮาเขาสิด่าเฮาก็บ่อยากด่าเนาะ ค่ะลูกสาวค่ะแม่นเอากล้องไปจ่อหน้าลูกเฮาแหมคนละงึดละงอบ่นิสัยเสียนิสัยบ่ดีเลยอันคันสิถ่ายรูปเฮาอีหลีล่ะก็มาบอกบอกกับเฮาดีๆติล่ะว่ายายหนูเป็นแฟนคลับยายนะหนูขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมก็บอกไปติล่ะอันนี้อยู่ดีจักโผล่มาจากทางไหนขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะวันนี้ก็เลยเว้าบอกกับเฮาก็ได้ถ่ายรูปเฮาไปบัดนี้พอย่างออกไปไกลๆพุ่นโอ้เครื่องบินมารับบ่ไปกำลัง อันมาเว้าให้แฟนคลับฟังอยู่บ่ไปไปโลดสิอันไปที่หลังหรอกเพิ่นเรียนนาพุ่นล่ะจังสิไปเมืองไทยอันบาดที่นี่พอเพิ่นย่างไปไกลๆแล้วย่างออกจากไปไกลเติบเด้ห้องตายไวๆอันฉันทำงานนวดอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะฉันทำงานนวดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะไปนวดนะถ้ามีเวลาไปนวดนะรู้ไหมห้องตายสิฮะไวๆเออ อันแท้ที่กันสิเว้าว่าอันเฮ็ดงานนวดอยู่หม่องหันหม่องนี้ให้เจ้าไปนวดเด้อคันเจ้ามีเวลาก็เว้าต้นที่อยู่ต่อหน้าเฮาก็ได้บ่ต้องแบบย่างไปแบบอีกโซนนึงแล้วก็ห้องตายไวๆอยู่หั่นอันคนหลายๆแหมเป็นตาอายตาอายอืมเป็นตาอายคือหยังเนาะแบบนี้เฮาก็เลยโตนลูกเฮาลูกเฮามันบ่ค่อยเข้ากล้องในขนาดเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาสิถ่ายรูปกับลูกเนี่ยเฮาต้องขออนุญาตก่อนเด้ว่าอีหล่าถ่ายรูปกับแม่บ่อีหล่ามามามาถ่ายรูปกันจังซี่บ่แม่นว่าอยู่ดีเอากล้องโจโลไปถ่ายรูปเฮาเด้รูปเฮาเด้เด้ เฮาต้องขออนุญาตลูกเฮาเลยเจ้าเจ้าของเป็นผู้ใดมาเฮ็ดจังซี่มันบ่ถูกไงลูกเฮาก็แบบว่ามันเป็นเด็กน้อยมันบ่มักเข้ากล้องไงเห็นบ่ล่ะแล้วก็มีอีกอันสมัยตอนที่เป็นเมืองไทยเด้เอิ้นอันมีอีกแล้วก็มีอีกอย่างนึงที่อยู่นอกซิตี้คือกันทำความสะอาดอยู่นอกซิตี้นะอันยายส้มก็ไปย่างห้างกับพ่อใหญ่ไปซื้อของบัดนี้แบ่งกันซื้อพ่อใหญ่อยู่อันพ่อใหญ่อยู่โคยายส้มก็เลยอันสิไปซื้ออยู่ร้านเอเชียบอกว่าให้ให้มันนัดกันอยู่หม้องนี้หม้องนี้เด้อฟ้าวแบ่งกันอันคนละหม้องนะบัดนี้มีอีกอันหนึ่ง ทำความสะอาดอยู่อันนอกซิตี้มันอยู่อีกโซนหนึ่งยายส้มย่างไปอีกโซนหนึ่งมันเห็นยายส้มเนาะยายยายมานี่หน่อยยายส้มยายส้มมานี่หน่อยจะขอถามอะไรหน่อยห้องตายไวๆอยู่เอ๊ะคนไทยเฮานี่มันบ่มีมารยาทเลยบางบางคนเฮาบ่ได้รวมหมดดอกแต่ว่าเป็นบางคนนะแต่ว่าส่วนมากยายส้มพ้อแต่คนแบบเป็นซี่เด้ไปอยู่สปริงเวลคือกันเออห้องตายไวๆใส่เฮาน่ะคือคันสิพ้อพ้อกันสิเว้ากันก็ย่างเข้ามาหาเฮาก็ได้มันบอกอยู่เมืองไทยคือกันเด้อันยายส้มไปพัทยาจังซี่อันยายส้มอยู่กับพ่อใหญ่นั่งมอไซค์อยู่มีอีห่าหนึ่งคือกันนั่งมอไซค์มอไซค์สะลอสะลอสิเลี้ยวโค้งไปถนนใหญ่มันมันมาจากทางไหนบุนี่มันดึงเฮากับพ่อใหญ่น่ะลงรถมอไซค์น่ะรถมอไซค์เกือบล้มแหม รถแล่นอยู่น่ะมันสะลอมันสะลอมันสิโค้งแหมโอ้มันดึงเฮาแหมมอไซค์สิล้มคันแม่นมอไซค์ล้มเฮาเจ็บทั้งผัวทั้งเมียมันนี่พ่อใหญ่ฝรั่งแห่งคนอ้วนมันนี่เจ็บก็สิเจ็บหลายอยู่ด้วยกันล้มมันโชคดีมอไซค์เพิ่นแข็งเพิ่นบ่ล้มแหมโอ้ยยายส้มก็แบบบ่พอใจยายพ่อดึงเห็นจังดึงเห็นคนอยู่ในรถมอไซค์อยู่อืมบาดนี้อยู่ปะตองคือกันยายส้มย่างไปยามมื้อคืนกับพ่อใหญ่ย่างไปอันแถวร้านโซนบาร์มีอีห่าหนึ่งแล่นมาจากทางไหนบุ มาตำนมยายส้มตึกเป็นแฟนคลับนะคะลาบชอบยายส้มมากเลยตำโอ้ยายส้มเก็บนมมาใส่โอ้ยยายส้มได้ว่า fuck off ยายส้มมาสิยายส้มหาย